การค้าบริการทางเพศออนไลน์ในประเทศไทย Online Sex Trafficking in Thailand สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับการค้าบริการออนไลน์ในประเทศไทย Online Sex Traffic in Thailand ครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะครับ หากวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย เชิญรับชมได้เลยครับ การค้าบริการทางเพศ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการค้าประเวณี เป็นสิ่งที่มีมาอย่างยาวนานในประเทศไทยตั้งแต่ยุคสมัยก่อน ปัจจุบันการค้าบริการทางเพศนั้นได้มีวิวัฒนาการในหลากหลายรูปแบบ ซึ่งส่วนใหญ่จะทำกันเป็นธุรกิจ มีทั้งธุรกิจในรูปแบบของร้านอาบอบนวด ซึ่งเป็นสถานให้บริการโดยตรง สถานบันเทิง ร้านคาเฟ่ ร้านคาราโอเกะ หรือสปาบางแห่งเองก็มีบริการทางเพศแอบแฝงเพิ่มเติมสำหรับลูกค้า รวมไปถึงการค้าบริการในรูปแบบของสื่อออนไลน์ ซึ่งเป็นที่นิยม และแพร่หลายเป็นอย่างมากในปัจจุบัน การค้าบริการออนไลน์เป็นการค้าบริการบนเว็บไซต์ที่หลากหลายบนโลกอินเทอร์เน็ต โดยมีทั้งเว็บไซต์ของ Twitter Facebook ไลน์ และเว็บไซต์อื่นๆอีกมากมาย เนื่องจากเว็บไซต์เหล่านี้ไม่สามารถควบคุม หรือจำกัดผู้ใช้งานได้จึงเกิดปัญหาขึ้นว่าใครก็สามารถใช้บริการ หรือค้าบริการได้ อีกทั้งยังเป็นแหล่งรายได้ของเหล่าผู้ค้าบริการทางเพศอีกด้วย ประเทศไทยเองก็ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหานี้ แต่ด้วยช่องว่างของกฎหมายและความซับซ้อนในกระบวนการของธุรกิจประเภทนี้ นับวันมีแต่จะขยายเพิ่มมากขึ้น ทำให้กระบวนการแก้ไขปัญหาต้องประสบกับอุปสรรคหลายประการ ดังนั้นวีดิทัศน์นี้จึงมุ่งเน้นในการสรุปที่มารูปแบบ และปัญหาของการค้าบริการทางเพศในรูปแบบออนไลน์ เพื่อเป็นความรู้และสร้างความเข้าใจให้แก่ผู้ที่สนใจศึกษาครับ ประเทศไทยในปัจจุบันก็ประสบกับปัญหาการค้ามนุษย์อยู่หลายด้าน โดยเฉพาะการค้าบริการทางเพศ การค้าบริการทางเพศในประเทศไทยนั้น ถือได้ว่ามีมานานหลายยุคหลายสมัย และยังคงเป็นปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขได้จนถึงปัจจุบัน ผู้ประกอบอาชีพค้าบริการทางเพศส่วนใหญ่มักจะเป็นผู้ที่มีฐานะยากจน ผู้ขาดโอกาสทางการศึกษา และขาดโอกาสในการประกอบอาชีพสุจริต ในยุคปัจจุบันการค้าบริการทางเพศก็ได้มีวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย ปัจจุบันการค้าบริการทางเพศไม่จำเป็นต้องเดินทางไปหาลูกค้าเอง ก็สามารถค้าบริการทางเพศได้ โดยมีเพียงแค่โทรศัพท์มือถือเท่านั้น จึงทำให้การค้าบริการทางเพศนั้นสามารถทำได้โดยง่าย ทำให้เกิดปัญหาขึ้นว่าใครก็สามารถทำอาชีพนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลผู้ตกงานจากสถานการณ์การระบาดของโควิด หรือแม้กระทั่งบุคคลผู้ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ การค้าบริการทางเพศในประเทศไทย มีแพร่หลายอยู่ทั่วไป ซึ่งถือได้ว่าประเทศไทยกับการค้าบริการทางเพศนั้นอยู่คู่กับสังคมไทยมาทุกยุคทุกสมัย ซึ่งปัจจุบันก็มีสถานที่ที่ให้ค้าบริการทางเพศ อยู่หลายรูปแบบหลายแห่ง มีทั้งเป็นสถานที่สาธารณะอย่างเช่นแหล่งท่องเที่ยว หรือแม้กระทั่งในปัจจุบันมีการค้าบริการทางเพศในช่องทางออนไลน์ ซึ่งประเทศไทยสิ่งเหล่านี้ถือเป็นเรื่องที่ขัดต่อศีลธรรมอันดีของประชาชน ในปัจจุบันมีการสนับสนุนแนวคิดที่ว่าการค้าบริการทางเพศเป็นสิทธิส่วนบุคคล ที่บุคคลอื่นไม่สามารถก้าวล่วงได้ และเป็นเสรีภาพในการประกอบอาชีพ อีกทั้งยังมองว่าการค้าบริการไม่ควรถูกกำหนดให้เป็นการกระทำผิดทางอาญา และผู้ค้าบริการควรได้รับสิทธิและคุ้มครองตามกฎหมายเช่นเดียวกับผู้ประกอบอาชีพสุจริตอื่นๆ อย่างไรก็ตามแม้ในปัจจุบัน แม้ว่าประเทศไทยจะมีกฎหมายป้องกันและปราบปรามการค้าบริการทางเพศแล้วก็ตาม แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่อาจทำให้จำนวนของผู้ค้าบริการทางเพศลดลงได้ หนำซ้ำกลับขยายตัวขึ้นอีกเรื่อยๆ จนแพร่ไปสู่ทางออนไลน์ และนอกจากนี้เนื่องจากไม่มีกฎหมายออกมารองรับสถานะของผู้ค้าบริการทางเพศ ทำให้ไม่ได้รับสิทธิ์ในการคุ้มครองหรือได้รับสวัสดิการต่างๆตามกฎหมายอย่างกฎหมายแรงงานทั่วไป และยังมีข้อเสียคือผู้ค้าบริการทางเพศไม่ได้เข้าสู่ระบบเสียภาษี ซ้ำร้ายยังเป็นช่องทางทำให้เกิดการทุจริต เช่น การเรียกเก็บส่วยจากผู้ รักษากฎหมายเป็นต้น นิยามการค้าบริการทางเพศ การค้าบริการทางเพศหรือการค้าประเวณีนั้นมีอยู่ในทุกสังคมทั่วโลก ซึ่งมีอยู่ในแทบทุกระดับชนชั้น และมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบไปตามยุคสมัย ทั้งยังมีการทำกันเป็นธุรกิจ มีทั้งแบบเปิดเป็นสถานให้บริการโดยตรง หรือเปิดเป็นการให้บริการทางออนไลน์อย่างหลากหลาย โดยค่านิยมการค้าบริการทางเพศเหล่านี้เกิดขึ้นมาจากหลายปัจจัย หรือเกิดขึ้นตามวัฒนธรรมค่านิยมของแต่ละสังคมนั้นๆ ทั้งนี้การค้าประเวณีอาจนำไปสู่ปัญหาการค้ามนุษย์ กล่าวคือหากไม่ได้รับการแก้ไขอย่างถูกวิธี สิ่งเหล่านี้อาจทำให้เกิดเป็นธุรกิจการขายตัวได้ ไม่ว่าจะเป็นการเต็มใจค้าบริการ หรือถูกบังคับให้ค้าบริการก็ตาม อีกทั้งยังส่งผลต่อ ระบบเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทยเป็นวงกว้าง จึงทำให้มีนักวิชาการและนักกฎหมายได้มีการตีความหมาย หรือให้คำนิยามของการค้าบริการทางเพศไว้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มาตรา สี่ ได้ให้ความหมายการค้าประเวณีว่า การยอมรับการกระทำชำเราหรือการยอมรับการกระทำอื่นใด เพื่อสำเร็จความใคร่ ในทางกามอารมณ์ของผู้อื่น อันเป็นการสำส่อนเพื่อสินจ้างหรือประโยชน์อื่นใด ทั้งนี้ไม่ว่าผู้ยอมรับการกระทำและผู้กระทำจะเป็นบุคคลเพศเดียวกันหรือคนละเพศ สอง เป็นการค้าเรือนร่าง ค้าชีวิตมนุษย์ กล่าวคือ เป็นการกระทำเพื่อสำเร็จความใคร่ให้กับฝ่ายตรงข้าม โดยมีสินจ้างเป็นสิ่งตอบแทน อีกทั้งยังแบ่งลักษณะของการค้าบริการทางเพศออกเป็นสามประการ หนึ่ง ลักษณะเพื่อสินจ้าง สอง ลักษณะสำส่อน สาม ไม่มีความผูกพันทางอารมณ์ สาม การค้าบริการทางเพศนั้นเป็นการแลกเปลี่ยนเนื้อตัวร่างกายกับเงินตรา ผู้ประกอบอาชีพค้าบริการทางเพศคือ ชาย หญิง หรือผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ และมีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ประกอบกิจการด้านการค้าบริการทางเพศ เพื่อแลกกับสินจ้างหรือเงินตราอย่างเป็นธุรกิจ หรือเป็นการชั่วคราวในบางโอกาส รูปแบบการค้าประเวณีในประเทศไทย รูปแบบของการค้าประเวณีในประเทศไทยในปัจจุบันมีหลายรูปแบบที่อาจพบได้ง่าย เช่น หนึ่ง อาบอบนวด เป็นสถานให้บริการทางเพศโดยตรง โดยผู้ขายบริการจะนั่งรอภายในสถานให้บริการและรอลูกค้ามาเลือก สอง ซ่อง คล้ายคลึงกับอาบอบนวด แต่มักไม่เปิดตัวโจ่งแจ้งและเป็นธุรกิจผิดกฎหมาย สาม ร้านนวดแผนไทย เช่น อาจเปิดร้านเป็นร้านนวดแผนไทย แต่มีการขายบริการทางเพศแอบแฝงอยู่ในร้าน สี่ สถานบันเทิง คาเฟ่ ร้านคาราโอเกะ สปา หรือร้านอาหารบางแห่งก็อาจมีบริการทางเพศแอบแฝง อาจอยู่ในรูปแบบของพนักงานร้าน เช่น เด็กเสิร์ฟ หรือเด็กนั่งดริงก์ ห้า รอลูกค้าที่โรงแรมม่านรูด หรือบริเวณถนนบางแห่งที่เป็นแหล่งค้าประเวณี หก การโทรเรียก โดยลูกค้าติดต่อผ่านทางนายหน้าหรือแม่เล้า เพื่อเรียกมาใช้บริการถึงที่พักของลูกค้า หรือทางโรงแรมที่เตรียมไว้ ราคาในการให้บริการจะแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับสถานที่และชนิด โดยปกติผู้ชายที่ให้บริการจะได้รายได้น้อยกว่าผู้หญิงที่ให้บริการ บางครั้งนายหน้าอาจใช้คำเรียกอาชีพอื่นเพื่อปิดบังการค้าประเวณี เช่น พริตตี้จัดหานางแบบ เป็นต้น เจ็ด การซื้อขายบริการทางเพศผ่านอินเทอร์เน็ต โดยอาจซื้อขายผ่านทางการแชท แคมฟรอก เฟซบุ๊ก หรือแอปพลิเคชัน ไลน์ เป็นต้น หรือเว็บไซต์ใต้ดินบางแห่ง อาจมีการโฆษณาขายบริการทางเพศ ตัวอย่างเช่น ไซต์ไลน์ หญิงขายบริการที่ใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ ในการติดต่อกับลูกค้า กฎหมายที่เกี่ยวกับการค้าบริการทางเพศในทางออนไลน์ ในประเทศไทยการค้าบริการทางเพศเกิดขึ้นได้ทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นตามสถานที่สาธารณะ แหล่งท่องเที่ยว หรือแม้แต่ช่องทางออนไลน์ ล้วนแล้วแต่เป็นความผิด ความผิดเกี่ยวกับการค้าบริการทางเพศ ถูกบัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณี พ.ศ. สองห้าสามเก้า กฎหมายฉบับนี้ได้กำหนดโทษทางอาญาสำหรับผู้ค้าบริการทางเพศและผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยมีทั้งโทษปรับและโทษจำคุก มีการกำหนดฐานความผิดเฉพาะ เช่น ความผิดฐานค้าประเวณี ความผิดฐานเป็นธุระจัดหา ล่อไป หรือชักพาบุคคลไปค้าประเวณี ความผิดที่เกี่ยวกับการเข้าไปมั่วสุมในสถานการณ์ค้าประเวณี และความผิดฐานเป็นเจ้าของกิจการการค้าประเวณีเป็นต้น ซึ่งในประเทศไทยนั้นได้มีข้อกำหนดให้การค้าบริการทางเพศนั้นเป็นความผิดอยู่แล้ว และได้มีกฎหมายคอยป้องกันและปราบปรามความผิดเกี่ยวกับการค้าบริการทางเพศอยู่นั้นก็คือ พรบป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ความผิดของการค้าบริการทางเพศออนไลน์ หนึ่ง การนำสื่อลามกอนาจารเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ตามมาตรา สิบสี่ อนุมาตรา สี่ แห่งพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พ.ศ. สองห้าหกศูนย์ ตัวอย่างเช่น การนำเข้าสื่อลามกอนาจารรูปภาพโป๊ลงกลุ่มไลน์หรือกลุ่มเฟซบุ๊กเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ อย่างเช่น เพื่อให้คนมาสมัคร วี ไอ พี กลุ่มไลน์ก่อนหรือเช่าถึงจะได้ดูสื่อลามกนั้นๆ สอง ผู้ใดสนองความใคร่ของผู้อื่น เป็นธุระจัดหา ล่อไป หรือพาไปเพื่อการอนาจารซึ่งชายหรือหญิง แม้ผู้นั้นจะยินยอมก็ตาม ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง สิบ ปี และปรับตั้งแต่ สองพัน บาท ถึง สองหมื่น บาท มาตรา สองร้อยแปดสิบสอง ประมวลกฎหมายอาญา ตัวอย่างเช่น การเป็นนายหน้าโพสต์ลงกลุ่มไลน์ หรือจัดหาผู้ค้าบริการผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ เพื่อให้ผู้ที่สนใจใช้บริการได้กระทำการนั้นๆ สาม ผู้ใดโฆษณาหรือรับโฆษณาชักชวน หรือแนะนำตัวด้วยเอกสารสิ่งพิมพ์ หรือกระทำการให้แพร่หลายด้วยวิธีอื่นใดไปยังสาธารณะ ที่เห็นได้ว่าเป็นการเรียกร้องหรือการติดต่อเพื่อการค้าประเวณีของตนหรือผู้อื่น ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง สอง ปี หรือปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ตามมาตรา เจ็ด แห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณี พ.ศ. สองห้าสามเก้า เป็นต้น ตัวอย่างเช่น โฆษณาลงเฟซบุ๊กหรือกลุ่มไลน์ หรือประกาศผ่านทางช่องทางออนไลน์ต่างๆ เพื่อเชิญชวนให้ผู้อื่นมาใช้บริการ หรือเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งส่วนใดของการค้าบริการ สาเหตุที่ทำให้สังคมไทยในปัจจุบันมีการค้าบริการทางเพศในโลกออนไลน์ที่มากขึ้น ในปัจจุบันด้วยสาเหตุของการแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า หรือที่รู้จักกันในชื่อย่อว่าโควิด สิบเก้า ทำให้เศรษฐกิจย่ำแย่ลง กิจการหลายๆกิจการไม่สามารถดำเนินกิจการต่อไปได้ หรือปิดกิจการลง ด้วยสถานการณ์เช่นนี้ รัฐจึงได้มีมาตรการเด็ดขาดเพื่อควบคุมสถานการณ์ให้ดีขึ้น ด้วยการสั่งปิดกิจการทั้งหลาย เช่น สั่งปิดร้านค้าภัตตาคาร และสถานค้าบริการต่างๆ อันที่จะเป็นการเสี่ยงต่อการสัมผัสติดเชื้อต่อกัน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า จึงส่งผลทำให้ผู้ประกอบกิจการ พนักงาน หรือผู้ประกอบอาชีพอื่นๆ ต้องขาดรายได้ฉับพลัน ในสถานการณ์เช่นนี้ หนึ่งในอาชีพที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด อาชีพหนึ่งคงหนีไม่พ้น อาชีพการให้บริการในสถานอาบอบนวด หรืออาชีพค้าบริการทางเพศ ซึ่งเป็นอาชีพที่ต้องสัมผัสตัวกับลูกค้า โดยที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แม้ว่ารัฐบาลจะมีการประกาศปลดล็อกเฟส ห้า ให้แก่สถานบริการและกิจการเสี่ยงการระบาดโควิด สิบเก้า กลับมาเปิดดำเนินการได้เช่นเดิมก็ตาม แต่ยังต้องเปิดให้บริการอย่างมีเงื่อนไขในแบบ New Normal ตามมาตรการการป้องกัน ทั้งสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง สอง เมตร ล้างมือบ่อยๆ และหลีกเลี่ยงสถานที่แออัด ที่ยังเป็นสาเหตุทำให้อาชีพค้าบริการนี้คงได้รับผลกระทบอยู่เช่นเดิม เพราะความจริงในทางปฏิบัติแล้ว อาชีพงานให้บริการนี้ไม่สามารถเว้นระยะห่าง สอง เมตรได้ตามความเป็นจริง เมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้ กลุ่มผู้ค้าบริการจึงต้องเปลี่ยนรูปแบบการค้าบริการแบบใหม่ โดยเข้าสู่ธุรกิจค้าบริการในโลกออนไลน์ มีตั้งแต่การเปิดกลุ่มลับขายคลิปเปลือยตัวเอง และประกาศขายบริการทางเพศ เพื่อปรับตัวตอบรับสถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้า และสอดรับการอยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ ที่เป็นการสร้างรายได้เลี้ยงตนเองในสถานการณ์เช่นนี้ และไม่จำเป็นต้องอาศัยสถานที่ที่ถูกหักเงินค่านายหน้า ทำให้ธุรกิจค้าบริการทางเพศนี้ยุคโควิด สิบเก้า เริ่มแข่งขันกันสูงและขยายตัวอย่างรวดเร็ว สังเกตจาก เฟซบุ๊ก ไลน์ และเว็บไซต์เฉพาะทางที่เกิดเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะ ทวิตเตอร์ มีการโฆษณาค้าบริการทางเพศด้วย และมีการใช้แฮชแท็กเป็นคำเฉพาะต่างๆ เพื่อให้ลูกค้าเข้ามาเลือกใช้บริการอย่างสะดวก ถึงอย่างนั้นแล้ว การขายบริการยุคใหม่บนโลกออนไลน์ก็มีทั้งสาวแท้สาวเทียมที่มีความหลากหลายทางเพศ อายุ วัย มีทั้งเยาวชน นักศึกษา ประชาชนทั่วไป ที่อายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปี ไปจนถึง สี่สิบห้า ปี และยังมีกลุ่มอาชีพที่ถูกอ้างว่าเป็นพนักงานประจำของบริษัทเอกชน หรือข้าราชการบางคนก็ต้องการหารายได้พิเศษด้วย ตั้งแต่ สิบ ปีที่ผ่านมานี้ การให้บริการทางเพศถูกปรับรูปแบบใหม่ มีการซื้อขายผ่านออนไลน์กันมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นวิธีโพสต์ข้อความ โพสต์รูปภาพยั่วยวน บอกสัดส่วนร่างกาย หรือฝากเบอร์โทรศัพท์ อีเมลติดต่อกลับ รวมถึงการสนทนาผ่านวิดีโอ สามารถโชว์สรีระรูปร่างให้เลือกใช้บริการ หากตกลงกันได้ก็นัดแนะสถานที่กัน และโอนเงินก่อนครึ่งหนึ่ง หรือใช้บริการเสร็จแล้วค่อยจ่ายเต็มก็ได้เป็นกรณีไป โดยเฉพาะในช่วง ห้า ปีมานี้ยุคคนไทยมีอินเทอร์เน็ตอยู่ในมือ ใช้สมาร์ทโฟน ทำให้การขายบริการทางเพศในโลกออนไลน์ถูกจัดระบบให้เป็นรูปแบบธุรกิจมากยิ่งขึ้น เช่น จับกลุ่มลับในห้องแชท ไลน์ เฟซบุ๊ก ทวิตเตอร์ ถ้าสนใจคนไหนก็ติดต่อผ่านนายหน้าอีกที หรือสามารถติดต่อกันโดยตรงก็ได้ สิ่งนี้สามารถตอบโจทย์การให้บริการที่มีความสะดวกสบายกว่าการเดินทางมาอาบอบนวด เพราะมีบริการเดลิเวอรี่ส่งตรงถึงห้องลูกค้า หรือตามสถานที่นัดหมายที่ไม่ต้องเสียค่าหัวคิว ค่าสถานที่ ทำให้ธุรกิจอาบอบนวดกำลังถูกทำลายลงอย่างช้าๆ ในการตัดตัวกลางออกไป เช่นนี้แล้วย่อมมีผลต่ออัตราการเข้ามาใช้บริการอาบอบนวดของผู้ชายไทยลดน้อยลง ที่คงเหลือเฉพาะลูกค้าประจำ แต่ก็ยังพอมีกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติที่แวะเวียนมาใช้บริการอยู่ตลอด เมื่อต้องมาเจอกับโรคโควิด สิบเก้า ระบาดนี้ ทำให้มีผลกระทบกระทั่งผู้ประกอบการ พนักงาน หรือหญิงสาวให้บริการต่างย่ำแย่พอกัน ลูกค้าใช้บริการก็น้อยอยู่แล้ว แต่กลับต้องมาเผชิญกับปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อีก ประเด็นสำคัญในจำนวนผู้หญิงทำงานอาบอบนวดก็มีจำนวนที่น้อยลงอยู่แล้ว แต่ต้องมาเผชิญกับโรคระบาดเช่นนี้ ทำให้สาวให้บริการบางคนต้องปรับย้ายช่องทางมาให้บริการผ่านออนไลน์ แทนที่นัดหมายในแอปพลิเคชัน ทำให้ผู้ชายที่ใช้บริการก็ประหยัดเวลาไม่ต้องเดินทางไปสถานอาบอบนวด แถมไม่ต้องเขินอายระหว่างทำงานด้วย ผู้ค้าบริการทางเพศเหล่านี้ก็ไม่จำต้องนั่งอยู่ในตู้ประกาศตนว่าทำงานให้บริการ ปรากฏการณ์นี้ทำให้สถานบริการหลายแห่งปรับตัวไม่ทัน ย่ำแย่ลง ส่วนการขายบริการทางเพศออนไลน์กลับกำลังรุ่งเรือง มีทั้งคนหน้าเก่าและคนหน้าใหม่ ที่มาแรงในยุคของการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า มีหลายคนจำใจหันมาเลือกเส้นทางนี้เพราะต้องการหาเงิน
ลักษณะของการค้าบริการทางเพศบนโลกออนไลน์ บริการอาบอบนวดและบริการทางออนไลน์ ต่างมีความแตกต่างกันในเรื่องความปลอดภัยของผู้ใช้บริการ เพราะคนทำงานสถานอาบอบนวดมีการคัดกรองตรวจเชื้อ เอช ไอ วี เดือนละสองครั้ง หรือตรวจภายในสัปดาห์ละสองครั้ง และมีหลักประกันที่ไม่เสี่ยงถูกทำร้ายระหว่างการให้บริการ และมีรายได้ที่ชัดเจน ส่วนการให้บริการผ่านทางออนไลน์ มีระบบ member เป็นผู้ดูแล และมีผู้รับงานเรียกว่าโมเดลลิ่ง และมีราคาให้เลือกหลากหลายตามเกรด คือ วี ไอ พี Member เป็นระดับกลาง ราคาเริ่มต้นที่ สามพันห้าร้อย บาท ถึง หกพันห้าร้อย บาท ผู้ให้บริการแบบนี้ผ่านการคัดสรรคุณภาพกันมาแล้ว และ วี ไอ พี Member Lobby แบบนี้มีราคาค่อนข้างสูงมากตั้งแต่ สามหมื่น บาทขึ้นไป เพราะมีการคัดสรรคุณภาพมาอย่างดีเยี่ยม ที่ถูกกล่าวอ้างถึงในวงการ และได้รับการการันตีว่าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มคนที่เคยผ่านการประกวดบนเวทีมาแล้ว ทำให้มีการอัพราคาขึ้นค่อนข้างแรง สุดท้ายเป็นกลุ่มทั่วไปมีราคาค่าบริการตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไป เมื่อตกลงกันได้ก็นัดหมายกันไป ส่วนใหญ่ฝ่ายผู้ให้บริการมักนัดไปตามห้องอพาร์ตเมนต์คอนโดมิเนียมที่มีการเช่ารายเดือนไว้รับงานเป็นการเฉพาะแล้วแต่กรณี รูปแบบการขายบริการทางเพศบนโลกออนไลน์ การค้าบริการทางเพศในยุคอดีตนั้น สามารถเลือกซื้อบริการตามใจโดยไปยังสถานที่ให้บริการแล้วใช้บริการได้เลย แต่การค้าบริการทางเพศในยุค สี่จุดศูนย์ นั้น ไม่จำเป็นต้องนั่งในตู้ เสี่ยงต้องเจอกับคนรู้จัก ที่สำคัญไม่ถูกหักเงินหัวคิว สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงตามยุคเทคโนโลยีสื่อสารที่ทันสมัย เปลี่ยนก้าวข้ามเข้าสู่ยุคสังคมออนไลน์ที่กำลังมาแรงในสังคมไทย มีการติดต่อซื้อขายบริการทางเพศด้วยการสนทนาผ่านห้องสนทนาลับ เครือข่ายออนไลน์อินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลับไลน์หรือกลุ่มลับเฟซบุ๊กหรือช่องทางอื่นๆ กลายเป็นที่นิยมของเสือผู้หญิงนักล่าขาเที่ยว และกำลังส่งไม้ต่อไปถึงเสือตัวใหม่ที่กำลังเป็นเยาวชน อยากลองอยากรู้ก้าวเข้าสู่สายเลือดนักล่าอย่างเต็มตัว เดิมทีการประเวณีอยู่ตามสถานที่เฉพาะเจาะจง ไม่ว่าจะเป็นสถานบริการอาบอบนวด โรงน้ำชา หรือตามริมสวนสาธารณะ ปัจจุบันมีการพัฒนาแอบแฝงขายประเวณีบนโลกออนไลน์ รูปแบบเว็บไซต์เกลื่อน เพื่อเปิดเป็นช่องทางการสื่อสาร ศูนย์กลางกระทู้สนทนา เรื่องซื้อขายการค้าประเวณี ให้กลุ่มผู้สนใจโดยเฉพาะ โดยตรวจสอบไม่ได้ว่าใครสนทนากับใคร กลุ่มไลน์ค้ากาม เป็นอีกทางเลือกในรูปแบบจัดตั้งกลุ่มบนแอปพลิเคชัน ดึงดูดผู้หญิงหน้าตาดี โพสต์รูปทำท่าเย้ายวน มีข้อความบอกสัดส่วนความสามารถในการบริการ เบอร์โทรหรืออีเมลติดต่อกลับ รวมถึงขยายไปถึงไลน์สแควร์ สามารถพบพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกับเพื่อนใหม่ที่แอบชอบอะไรเหมือนกัน และ ไลน์ แอด สามารถสร้างสมาชิกได้ไม่จำกัด สำหรับผู้หญิงสาวขายบริการทางเพศอายุระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ราคาซื้อบริการ สองพัน บาทขึ้นไป ถามว่าแอดมินผู้ดูแลเว็บไซต์จะได้ค่าตอบแทนอะไร หากเป็นเว็บไซต์ที่ได้ค่าโฆษณาทั้งการพนันฟุตบอลออนไลน์ โฆษณายาบำรุงเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ และผู้ดูแลไลน์จะได้ค่าตอบแทนสมาชิกรายเดือน ส่วนปัจจัยที่ทำให้เกิดการค้าประเวณีคือ หนึ่ง เงินไม่พอใช้จ่าย สอง ถูกหลอกถูกบังคับ สาม ครอบครัวยากจน สี่ ความฟุ้งเฟ้อตามสมัยนิยม และ ห้า ประชดชีวิต ปัญหาของการค้าบริการทางเพศบนโลกออนไลน์ ปัญหามีอยู่ว่าเมื่อถึงหน้างานของผู้ให้บริการมักไม่ใช่บุคคลตรงในรูปโปรไฟล์ตามโฆษณาไว้ เพราะไม่มีกระบวนการการันตีใดๆ โดยเฉพาะในเรื่องความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ต่างๆ และผู้ให้บริการออนไลน์ก็เสี่ยงที่จะถูกทำร้าย หรือถูกข่มขืนรุมโทรม อีกทั้งงานให้บริการแบบนี้ยังมีความเสี่ยงสูงที่จะติดโควิด สิบเก้า และนำเชื้อไปแพร่สู่บุคคลอื่นได้ด้วย เพราะต้องเจอกับลูกค้ามากหน้าหลายตา ในบางครั้งก็ต้องดูแลนักท่องเที่ยวต่างถิ่นด้วย ทำให้ทั้งสองฝ่ายต้องลุ้นกันเอง ลักษณะเหมือนว่าตาดีได้ตาร้ายเสีย ต้องยอมรับว่าธุรกิจอาบอบนวด มีข้อบังคับลักษณะแบบว่าปิดตาข้างเดียว คือเป็นสถานบริการ ห้ามค้าประเวณี เสมือนเป็นการเลี่ยงบาลี มักถูกตำรวจล่อซื้อจับกุมกันอยู่ประจำ วิธีการแก้ปัญหาการค้าบริการทางเพศ หนึ่ง ให้มีการปราบปรามจับกุมการค้าประเวณี โดยให้ล่อซื้อผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ต และดำเนินการต่อผู้โฆษณา ชักชวน หรือกระทำให้แพร่หลายไปยังสาธารณะ หรือติดต่อเพื่อการค้าประเวณีอย่างจริงจังและต่อเนื่อง สอง ต้องตระหนักถึงความรุนแรงของปัญหาโสเภณี และให้หน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรง การป้องกันปราบปรามปัญหาโสเภณีอย่างจริงจัง สาม ร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนในการควบคุมดูแล ตลอดจนหามาตรการเพื่อป้องกันและปราบปราม สี่ การยึดมั่นในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
สรุป วีดิทัศน์นี้เป็นการศึกษาปัญหารูปแบบและแนวทางการแก้ไขปัญหาของการค้าประเวณีหรือการค้าบริการทางเพศแบบออนไลน์ที่มีลักษณะเป็นการค้ามนุษย์ในประเทศไทย ในยุคที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงสื่อต่างๆได้อย่างง่ายดายและทันท่วงที ทำให้เกิดปัญหาขึ้นว่าใครก็สามารถเข้าถึงการค้าบริการทางเพศในรูปแบบออนไลน์ได้เพียงแค่มีคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือ การค้าบริการทางเพศในรูปแบบออนไลน์นั้น เนื่องจากเป็นการค้าบริการทางเพศที่อยู่บนโลกอินเทอร์เน็ต ทำให้บุคคลทุกเพศทุกวัยสามารถเข้าถึงสื่อเหล่านี้ได้เพียงแค่มีโทรศัพท์มือถืออยู่ในมือ และเหล่าเว็บไซต์ต่างๆ ทั้ง ไลน์ เฟซบุ๊ก ทวิตเตอร์ หรือเว็บไซต์อื่นๆที่ว่ามานี้ ยังไม่สามารถจำกัดอายุของผู้ใช้บริการหรือผู้ค้าบริการได้อีกด้วย ทำให้ในหลายๆเว็บไซต์มีผู้ใช้บริการและผู้ค้าบริการทางเพศที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปีบริบูรณ์เข้าใช้งาน เพื่อสนองความต้องการทางเพศ หรือเพื่อต้องการหารายได้เนื่องจากวิกฤตเศรษฐกิจในปัจจุบันอีกด้วย ประเทศไทยเองก็ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องการจัดการกับปัญหาการค้าบริการทางเพศ เนื่องจากประเทศไทยก็ประสบกับปัญหานี้มาเป็นเวลานานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ที่การค้าบริการทางเพศแพร่ไปถึงโลกออนไลน์ ดังนั้น ผู้จัดทำวิดีทัศน์จึงได้ขอเสนอแนะแนวทางการแก้ไขปัญหาการค้าบริการทางเพศดังนี้ หนึ่ง สร้างสื่อเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แก่บุคคลทั่วไป ให้รู้ถึงผลดีผลร้ายของการค้าบริการทางเพศ เพื่อป้องกันการขยายตัวของธุรกิจการค้าบริการทางเพศ สอง จัดตั้งคณะกรรมการเป็นองค์กรหรือหน่วยงาน เพื่อทำการตรวจสอบบุคคลผู้มีอิทธิพลตามพื้นที่ต่างๆที่คอร์รัปชันหรือหาผลประโยชน์จากการค้าบริการทางเพศ สาม ปรับปรุงแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวกับการค้าบริการทางเพศให้ครอบคลุมและทันสมัย เพื่อปรับตัวให้เข้ากับการค้าบริการทางเพศที่มีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิดีทัศน์ของพวกเรา หวังว่าเพื่อนๆที่เข้ามารับชมวิดีทัศน์นี้จะได้ความรู้กันไปมากมายเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ พวกเราก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีทัศน์ของพวกเราครับ และที่สำคัญพวกเราก็ต้องขอขอบคุณ อาจารย์พิทักษ์ ศศิสุวรรณ อาจารย์ผู้สอนในรายวิชากฎหมายเกี่ยวกับความมั่นคงและการค้ามนุษย์ สำนักวิชานิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ที่ได้มอบโอกาสให้พวกเราได้จัดทำวิดีทัศน์ดีๆแบบนี้ครับ ขอบคุณครับ